ค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวร้าน กาแฟสีดำนะคะ ที่ชื่อว่า Black Biscuit Cafe and Bar นะคะ มันจะอยู่เส้นหางดงนะคะ ไปกัน ถ้าเราออกมาจากสนามบินนะคะ ร้านจะอยู่ไม่ไกลขับรถประมาณ 30 นาที เดี๋ยวจะขึ้น map ให้นะคะด้านข้างเนาะ อันนี้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนาะจะเป็นเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะคะ เราจะมุ่งหน้าไป ถนนหางดง เชียงใหม่หางดงกันค่ะ ไปเลย อันนี้คือเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะคะเนาะด้านขวามือของเรา ออกมาจากสนามบินก็เส้นนี้แหละ แล้วก็มุ่งหน้าไปเลยนะคะ ถนน เชียงใหม่หางดงนะคะ มุ่งหน้าไป มุ่งหน้าไป ไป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  เมื่อเรามาถึงตรงสี่แยกไฟแดงนะคะ แม่เหียตรงนี้เนาะ ให้ตรงไปเลยนะคะ ตรงไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ต้องเลี้ยวเนาะ ตรงนี้จะเป็นแยกเสมิงนะคะ เลี้ยว
เลี้ยวซ้าย
ซ้ายค่ะ <laughs> เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะคะ เลี้ยวซ้ายไป
ยกระดับ
ก่อนถึงทางยกระดับนะคะ ชิดขวากลับรถค่ะ กลับรถตรงนี้นะ อันนี้จะอยู่ตำบลอะไรนะ ตำบล
ประแดด
ป่าแดด กลับรถตรงนี้นะคะ กลับรถไป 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 ตามเข้าไป ตามเข้าไปเลย เดี๋ยวตรงนี้ถ่ายให้ก่อน เดี๋ยวจะได้ไม่งง ออกมาจากตรงไหน ป้ายนะคะเนี่ยค่ะ สนามกอล์ฟนะคะ North Hill ตรงนี้ เมื่อกี้นะคะ ป้ายเนาะ ก็
ไปสนามบินนานาชาติลานนา
เลี้ยวเข้าไปเลย ตรงที่เขาเลี้ยวกันนี่แหละ ตรงนี้นะคะ นี่แหละ เลี้ยวเข้าไปเลยนะคะ ร้านกาแฟมันจะอยู่ในสนามกอล์ฟนะคะ สวยหรูดูแพงมาก ต้องมาตำ ต้องมาชน ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นทุ่งนา วิวดีมากเลย ต่อไปค่ะ ขับต่อไปเรื่อยๆเลย ตรงไป ตรงไป ตรงนี้คือแบบ feel ดีมากค่ะ มีมุมทุ่งนาเป็นทางผ่าน สวย
ขายที่
ตรงนี้คือทางเข้านะคะ ก็จะเห็นป้าย North Hill นะคะ เป็นสนามกอล์ฟนะคะ ข้างในจะเป็นคาเฟ่นะคะ Cafe and Bar ใครที่อยากจะจัดวันเกิดนะคะ ทานอาหารอย่างเงี้ยก็ได้เลยอะร้านมันได้ เดี๋ยวพาไปดูร้านข้างในกันค่ะ ขับตรงเข้าไปเรื่อยๆเลยจ้า ตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเหรอ เดี๋ยวเหรอ
อืม
เดี๋ยวเหรอ ตรงนี้นะคะถึงแล้วนะคะ ด้าน ร้านจะอยู่ขวามือ เอาขวาหรือซ้าย เอาร้านจะอยู่ซ้ายมือนะคะ บอกผิดเมื่อกี้ค่ะ <laughs> คือถึงแล้วนะคะ อันนี้คือทางเข้านะคะ ทางเข้านะคะ คาเฟ่จะอยู่ขวามือนะคะ เดี๋ยวเราไปจอดรถกันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันค่ะ แล้วนะคะ อันนี้ทางเข้านะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ข้างในคาเฟ่กันนะ นี่คือข้างหน้านะคะ จะเป็นสนามกอล์ฟนะคะ ตรงนี้ ตรงด้านฝั่งนี้นะคะ ก็คือสนามกอล์ฟนะคะ อันนี้ข้างในคาเฟ่เดี๋ยวเราไปดูนะคะ คือดีมาก สวยมาก ต้องมาค่ะ ใครที่อยากจัดงานวันเกิด ก็มาที่นี่ได้เลยแนะนำนะคะ ดึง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  ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลย นี่นะคะ นี่คือข้างหน้า สวยหรูมากเลย สวัสดีค่ะ
ร้านกาแฟ
อันนี้คือในส่วนของข้างในนะคะ ร้านกาแฟจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปชั้น2กันนะคะ ชั้น2ไปค่ะ อยู่ในส่วนของข้างในนะคะ เดี๋ยวสั่งกาแฟกันค่ะ อันนี้ในส่วนของข้างในนะคะ น่าจะเป็นธีม มันเหมือนใกล้วันฮาโลวีนนะคะ ก็จะเป็นธีมนี้ แล้วเราไปนั่งโซนนี้กันค่ะ ตึ้งๆ ไม่มีคนเลยนะคะ ดีมาก เราจะนั่งตรงนี้กันนะคะ ดูนะคะ ช่วงวันฮาโลวีน ก็จะเป็น สไตล์นี้นะคะ อันนี้มีแบบสไตล์ลิซ่าด้วย เมนูนะคะ เมนูนะคะ เมนูส่วนใหญ่ ก็จะมีข้าวด้วยนะคะ มีกาแฟนะคะ เป็น ประมาณนี้นะคะ โอเค
นี่เป็นข้าว
อันนี้มีข้าวใช่ไหม นี่เป็นข้าวนะคะเนาะ ถ้าแบบเราพร้อมสั่งเราก็ กดปุ่มตรงนี้เรียกพนักงานได้เลยนะคะ โซนข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นโซนนี้ ข้างหน้าน้องก็จะเป็นสนามกอล์ฟนะคะ เผื่อใครอยากมาไดรฟ์กอล์ฟนะคะ ก็สามารถมาได้นะคะ ดูโซน VIP มากบอกเลย VIP จริงนะคะ สวยมากนะคะ บรรยากาศอันนั้นฝั่งโน้นจะเป็นภูเขานะคะ มองเห็นภูเขาด้วย นี่นะคะจะเป็นสนามกอล์ฟเนาะ เผื่อใครอยากจะมานะคะ เอาไหน สั่งอะไรจ๊ะ ลิซ่า เดี๋ยววันนี้เราจะสั่งลิซ่ามากินกันนะคะ เมนูแรกเราเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
แบล็คโซดา
ขอบคุณค่ะ ส่วนแก้วนั้นคือ แก <laughs> มันแข็งมากอะ <laughs> ข้างในคืออะไร มันเป็นแบบนี้ หาดู วันนี้ กินครับ จะกินแล้วค่ะ อร่อย ดี มาร้านนี้นะคะ แนะนำก็คือใส่ชุดสีดำนะคะ ชุดสีดำนะคะ สีขาวนะคะ มันจะเข้ากับร้านมากนะคะ เพราะว่าเป็นโทนคุมดำนะคะ ร้านเนาะ ช่วงนี้ก็ไม่มีคนเลยนะคะ เป็นช่วงโควิดนะคะ ไม่มีคนนะคะ เงียบมากเลย ในร้านมีแค่เรานะคะ ใครอยากมาก็แนะนำเลยนะคะ วิวในตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ สามารถตีกอล์ฟได้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า เดี๋ยวพาไปร้านใหม่กัน เดี๋ยวพาไปสวนดอกไม้กัน ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe นะคะ Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปร้านใหม่กันนะคะ บ๊ายบาย วิวดีมากเลยนะคะ